นี่ วันนี้เตยจะใช้เป็นเชือกร่มแบบมีดิ้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อในเพจเตยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเชือกร่มมีดิ้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ห้าร้อย กรัม แต่ถ้าเกิดว่า แบบไม่มีดิ้น ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ห้าร้อย กรัมเหมือนกันนะคะ ราคานี้รวมส่งแล้ว ส่วนเข็มวันนี้เตยจะใช้เข็มเบอร์ สามสี่ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันแบบนี้นะคะ นี่ ขึ้นต้นแบบนี้เหมือนกันเลย นี่ แล้วก็ทำ x ไป แปด นะคะ หนึ่ง ขึ้นต้นโซ่หนึ่งก่อนนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ทำ x ไป แปด แต่ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เตยจะชอบม้วนไว้เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาดึงมันจะได้แน่นๆนะคะ นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ทำเป็น x มาทั้งหมดครบ แปด หลักแล้วนะคะ แถวต่อไปตอนนี้เราจะขึ้นแถวที่สอง ดังนั้นแถวที่สองเราจะทำเป็น V ไปทุกหลักนะคะ ด้วยความที่ว่าถ้าบางท่านนะคะจะใช้อุปกรณ์มาติดตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าหลักไหนเป็นหลักไหนนะคะ เพราะของเตยถ้าเป็นอันนี้ค่ะ เตยจะแนะนำทำแบบที่ไม่มีตะเข็บ เพราะถ้าเป็นแบบที่เตยลงในเพจอะค่ะ นี่ มันจะเห็นเป็นรอยแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เตยจะทำแนะนำแบบที่ไม่มีตะเข็บ ดังนั้นมันก็จะทำ x วนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบตะเข็บเหมือนอันแรกอะค่ะนี่ ถ้าเตยทำออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้สักครู่นะคะ นี่เดี๋ยวเตยย้อนทำให้ดูก่อนถ้าเป็นแบบมีตะเข็บ พอเวลา จบ x ปุ๊บเราก็จะดึงมาแบบนี้ ถ้าเป็นงานปกติทั่วไปแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแบบนี้เราก็ทำ V ไปใช่ไหมคะ แต่อันนี้ เราจะทำแบบที่ไม่เห็นรอยตะเข็บนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้สวยกว่าของเตยนะคะ นี่ เราก็ทำเป็น V ไปเลยค่ะ ในอันนี้เลย ในหลักนี้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ V ไปทุกหลักเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำ V มาจนครบ ทุกหลักของแถวที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเริ่มขึ้นแถวที่สาม ก็จะเป็น x หนึ่ง v หนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็สลับกันไปเรื่อยๆ วิธีการสังเกตนะคะ คือ V มันจะอยู่ในช่องที่ตรงกันนะคะ แล้วมันเดี๋ยวจะขึ้นเป็นลายทางเดียวกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็จะถัก เอ็กซ์ หนึ่ง วี หนึ่ง ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ และตอนนี้เราก็จะมาเริ่มแถวต่อไปนะคะ เป็น เอ็กซ์ สอง แล้วก็ วี หนึ่ง นะคะ นี่ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่เป็น เอ็กซ์ แปด วี หนึ่ง นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูในขั้นตอนต่อไปกันอีกทีนึงนะคะถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็เพิ่มไปตามหลักเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะมาเป็น เอ็กซ์ สาม แล้วนะคะ ก็ วี หนึ่ง เราก็จะถักลักษณะแบบเดียวกันเนี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ อย่างที่เตยบอกเนาะว่าให้ทำขึ้นไปจนถึงที่ชั้นที่มันเป็น เอ็กซ์ แปด แล้วก็ วี หนึ่ง จนสุดที่ว่าจะเตรียมขึ้นชั้นต่อไปให้เป็น เอ็กซ์ เก้า แล้วก็ V แต่อันเนี้ยหยุด เอ็กซ์ เก้า อย่าเพิ่งทำนะคะ ให้เป็น เดี๋ยวจะทำเป็น X วนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมาดูในขั้นตอนต่อไปตอนที่ถึงในชั้นที่จะต้องทำเป็น ของ X วนรอบไปอีกทีนึงนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะถักไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งอยู่ในขั้นตอนของที่เป็น เอ็กซ์ สาม แล้วก็ วี หนึ่ง นะคะ นี่ เพราะว่าถ้าถึงตอนชั้นที่มันเป็น เอ็กซ์ แปด แล้วก็ วี หนึ่ง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น แบบนี้ ตรงนี้ V ใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม X แล้วก็ V ถ้าเราทำไปจนถึงฐานที่มันเป็นตรงชั้นที่มันเป็น เอ็กซ์ แปด แล้ว วี หนึ่ง อันนั้นละค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยทำ X รอบกันอีกทีนึงนะคะ แล้วตอนนี้ก็ทำมาถึงตรงช่วงที่เป็น X ไปแปดหลัก แล้วก็ V หนึ่งหลักแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเริ่มเป็น พอมาถึงตรงนี้ค่ะ มันจะเป็น เอ็กซ์ เก้า แล้วนะคะ สังเกตดู ตรงนี้ก็ทำมาทั้งหมด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ แล้วก็แถวนี้จะเป็น X ทั้งหมดนะคะ เพื่อตัดเหมือนไม่ให้มันเริ่มโค้งหากันนะคะ เนี่ย เดี๋ยวมันจะงอ ทีนี้เราก็เลยทำให้มันเป็นตรงๆแบบนี้ โดยการที่ว่าเดี๋ยวชั้นนี้ค่ะ จะทำเป็น X ทั้งแถวเลยนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เป็น x รอบนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมานับเป็น x ไปเก้าแล้วก็ v หนึ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เตยทำมาแล้ว ให้มันตรงกันกันนะคะ ตรงนี้เตยทำมาแล้วตรง x หนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นนับไปต่อ สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่ค่ะ แล้วก็ V อย่างนี้นะคะ และเราก็ถักไปแบบนี้ตลอดเลยค่ะ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เอา เจ็ด แปด เก้า เนี่ยค่ะ เราก็จะถักแบบนี้ไปจนรอบก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ทำเป็น x เก้า แล้วก็ v หนึ่ง มาจนครบแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ ของช่วงฐานกระเป๋า ก็จะเป็น x สิบ แล้วก็ v หนึ่ง นะคะ เราก็จะถักไปเรื่อยๆเลยจนครบนะคะ อันนี้เตยเริ่มต้นมาแล้ว x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า อันนี้ x สิบ มาแล้วนะคะ แล้วก็ v ในช่องนี้เลย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ทำไปวนจนครบเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้อยู่ในชั้นที่ถัก x วนมาเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่ สังเกตดูว่ามันจะไม่มีรอยต่อ เห็นไหมคะ มันจะไม่เหมือนรอยต่อในกระเป๋าตัวอย่างของเตยนะคะ นี่ขนาดที่เตยทำ x มาตอนนี้ เริ่มจะขึ้นแถวที่สองแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะว่าเอาทำไมยังกลางอยู่ เดี๋ยวถ้าเราทำ x วนไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นทรงเหมือนกระเป๋าที่เตยทำขึ้นมานะคะ แบบเดียวกันเลย อันนี้ค่ะ เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ถักได้เร็วมาก เนี่ยค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็ผลจากการถัก X วนรอบมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ และเดี๋ยวเราก็จะทำ X ไป อย่างที่บอกค่ะ ว่าความสูงหรือขนาดเอาตามที่เราต้องการเองได้เลย นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาถักไปเรื่อยๆ รอดูนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นช่วงต่อเชือกนะคะ หรือว่าต่อด้ายสลับสีนะคะ อันนี้เตยจะใช้สีขาวนะคะ อืม ก็จะแบบนี้เลยค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านนะคะ ว่าแต่ละท่านถนัดแบบไหนในการต่อเชือกของเตยจะถนัดแบบนี้ค่ะ นี่ดึงขึ้นมาเลย อันนี้อาจจะแนะนำให้มองดีๆนะคะ ให้ตรงหลักเพราะเตยไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ที่เป็นการต่อเอาไว้นะคะ นี่ ก็จะแบบนี้ไปเลยค่ะ ทีนี้ก็จะเป็น X ต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เตยจะใช้วิธีการถักทับไปก่อนนะคะ นี่ เพื่อที่ว่ามันจะได้แน่นๆนะคะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เตยจะปัดออก สังเกตดูหางยังเหลืออยู่นะคะ แต่เตยจะปัดออกเพราะว่าเดี๋ยวเตยจะมัดเป็นปมตรงนี้เพื่อที่ว่า แล้วเอาไฟแช็กลน หลังจากนั้นนะคะ มันจะได้เรียบแล้วก็ทนกว่าการที่แบบ เหมือนมัดเฉยๆอะค่ะ เพราะว่าอนาคตมันอาจจะหลุดได้นะคะ อืม ก็ถักไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อน เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ถักเป็น X ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ขนาดตามที่เราต้องการนะคะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนวิธีการของเตยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อืม ก็จะมัดเลย สังเกตดูนี่อย่างนี้นะคะ จริงๆแล้ววิธีการต่อเชือกแล้วแต่ละท่านนะคะ ที่ว่าจะถนัดแบบไหน แต่เตยถนัดแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเตยก็จะเอาไฟแช็กลนตรงนี้นะคะ แต่เวลาลนระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ไปทั้งหมดนะคะ อืม ค่ะ แล้วก็นี่ตอนนี้เตยก็ถักมาถึงตรงรอยต่อตรงนี้เนาะที่ เมื่อกี้เห็นไหมคะ แทบจะไม่เห็นเลยนี่ตรงนี้ ก็ถักมาเรื่อยๆต่อไปนะคะนี่ ทีเนี้ยเราก็วน X ไปเรื่อยๆ ตามที่เราต้องการเองเลยนะคะอืมก็จะเป็น ใส่ไป จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่า ขนาดของแต่ละสีที่เราต้องการจะสลับก็แล้วแต่นะคะว่าต้องการขนาดสูงเท่าไหร่นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาจนครบแล้วนะคะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ตรงนี้ค่ะขึ้นมาทั้งหมดจะอยู่ที่สามสิบห้าแถวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมาถักตรงช่วงสายแบบนี้นะคะแล้วก็จะมาเก็บขอบทีหลังกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะจะมาติดแป๊ก ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกนะคะว่าขนาดถ้าเกิดว่าใครต้องการกว้างกว่านี้ก็อาจจะเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกก็ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มการแบบนี้นะคะ ส่วนสายอะค่ะก็นับเลยค่ะ x หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะคะ ห้า หก นี่ขนาดของสายกระเป๋าจะทำเป็นหกนะคะ แล้วก็ พลิกกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะทำถักสายกระเป๋าความหนาก็คือ หก เอ็กซ์ นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเก็บกันต่ออีกทีนึงแต่ตอนนี้เห็นสังเกตดูไหมคะจะเห็นรอยต่อแค่ตรงนี้ตรงนี้จะไม่เหมือนกันกับใบที่เป็นต้นฉบับของเตยนะคะนี่ จะเป็นแบบนี้เหมือนกับที่เตยบอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะว่า ของวิธีการทำใบสีชมพูเนี้ยค่ะจะทำแบบที่ไม่มีตะเข็บก็จะดูเรียบร้อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาถักสายกันไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักสายมาจนครบแล้วนะคะ ก็จะใช้วิธีการแบ่งครึ่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ถัก ทั้งหมดตรงนี้จะใช้หกสิบสองแถวนะคะที่ถักขึ้นมานะคะ ก็ต่อไปเริ่มแบบนี้เลยค่ะ อืม วิธีการเก็บอะค่ะเตยจะเอาแนบไปกับช่องแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สาม นะคะ แล้วก็ สี่ ห้า หก นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้น เราก็เตรียมมาถักตรงขอบกระเป๋านะคะ เตยจะไม่ตัดเชือกนะคะ เพราะว่ามันจะได้อยู่ในเส้นเดียวกันทั้งใบนะคะ ทั้งทั้งขอบอะค่ะ เพราะว่าตรงนี้ก็ต่อมาบ้างใช่ไหมคะ นี่ ต่อไป อย่างนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปในช่องนี้ เพราะว่ามันเป็นช่วงระหว่างรอยต่อของสายกระเป๋า ถ้าเราถักขึ้นมาเลยตรงนี้ มันจะได้แน่นๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะดึงแค่ข้างบนแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเก็บขอบกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ไปจน ครบ ทั้งใบข้างนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถักมาจนถึงขอบ สายกระเป๋าอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็แนะนำแบบนี้เลยนะคะ ให้ใส่เข้าไปในช่องนี้ อย่างที่บอกนะคะ มันจะได้ทนทานเวลาที่เราดึงสายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราใส่คล้องไปเฉพาะข้างบนปุ๊บ มันก็จะห่างง่าย นี่ แล้วเราก็ ถ้าเป็นช่วงข้างบนแบบนี้ใช่ไหมคะ เราถักแบบนี้เลยค่ะ แต่ละช่อง แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ สังเกตดูพอเราถักมาปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของส่วนขอบกระเป๋า นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะถักขอบข้างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็ทำมาจน จบ มาถึงตรงขอบข้างนี้แล้วนะคะ ทีนี้คือขั้นตอนนี้เราใส่เข้าไปตรงช่องที่มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เรา ที่ทำสายครั้งแรกหลักแรกเลยอะค่ะ เราก็ใส่เข้าไปข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เตยจะไม่ตัดเชือกอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นในเส้นเดียวกัน ก็เตรียมนะคะ ที่เดี๋ยวจะพลิกกลับอีกข้างหนึ่ง ค่ะ ช่วงพลิกกลับนะคะ นี่ เตยก็จะทำแบบนี้นะคะ สังเกตดูข้างในมันจะเป็นขอบแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราตัดเชือกปุ๊บ ก็จะกลายเป็นว่ามีปมขึ้นอีกหนึ่งอันแล้ว ทีนี้เราแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะ แต่ว่าเราทำคล้องเข้าไปในรูนี้เลย ในหลักที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เวลาทำอะค่ะ มันเป็นเทคนิคของแต่ละท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกจะไม่ทำแบบเตยก็ได้นะคะ แล้วก็ เราก็เตรียมทำสายอีกข้างหนึ่งขอบ ขอบสายอีกข้างหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ แต่ข้างนี้เราเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ ขอบด้านบนตรงนี้เลยนะคะ นี่ เสร็จเราก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ อุ๊ย ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินถักไปเรื่อยๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตอน ครบเตรียมไปอีกข้างหนึ่งนะคะ ถักไปเรื่อยๆกันก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็มาจบจนอีกแถวหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นช่องสุดท้ายใช่ไหมคะ พอมาสักครู่เราขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จ เรียบร้อยปุ๊บ เราก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นช่องเก็บเชือกของเราแล้วนะคะ นี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง เตยเวลาทำอะค่ะ ส่วนใหญ่เตยจะเน้นความทนทานอย่างมากนะคะ เพราะว่าคือเชือกร่มอะค่ะ มันใช้ทน แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันจะอยู่กับเราได้นานเหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะตัดปลายเชือกตรงนี้กันนะคะ แล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาทำ แม่เหล็กที่ติดข้างในตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าลาย X ทั้งใบเลยนะคะ นี่ ตรงนี้วิธีการติดแม่เหล็กนะคะ คือเตยเคยมีลงเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถดูตามคลิปได้นะคะ ส่วนตรงนี้เตยใช้เป็นปืนกาวติดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เห็นรอยข้างนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าทนด้วยนะคะ อืม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และอย่างที่เตยบอกไว้นะคะว่า คลิปนี้เตยจะทำให้กระเป๋าไม่มีรอยตะเข็บ แต่มันจะมีแค่รอยขึ้นเชือกตรงนี้นะคะ เพราะแบบแรกจะเป็นแบบที่มีตะเข็บ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนเชือกร่มอะค่ะ สามารถสั่งเตยในเพจคือดีแฮนด์เมดตามนี้ได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำกระเป๋าแบบที่แบบชอบก็สามารถแนะนำเตยมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเตยสามารถถักได้ เดี๋ยวเตยจะทำลงคลิปให้นะคะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามในเพจคือดีแฮนด์เมดได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube ให้เตยและเพื่อนๆด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้ายังไงเจอกันในคลิปกระเป๋าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแบบไหนต่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ